สวัสดีครับ พบกับรายการ VGTH Card ที วี กันอีกแล้วนะครับอ่ะ วันนี้นะครับเราจะมาทำการรีวิวนะครับกล่อง G L D ศูนย์หนึ่ง Full Option นะครับอ่ะ ซึ่งอันนี้นะครับก็ วางขายแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนมาถามนะครับว่ามีขายหรือยังนะฮะก็บอกเลยเลยว่า ตอนนี้มีขายแล้วนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง มีนานะครับอ่ะ ส่วนราคานะครับมันแล้วแต่ร้านด้วยแหละ แต่ว่าราคาที่ถูกกำหนดมาเป็นมาตรฐานเนี่ยก็คือ แปดร้อย บาทนะครับ แต่บางร้านก็จะขาย เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ นะฮะ ก็แล้วแต่ร้านลองถามกันดูก่อนได้นะครับ อ่ะ อันนี้ผมได้ทำการแกะห่อออกไปแล้วนะฮะ จริงๆมันมีห่ออยู่ แต่ผมก็แกะออกมาเพื่อตรวจของนะครับ อ่ะ ด้านหน้านะครับก็จะเป็น อ่า บัตเตอร์ดาร์กเดโบนะครับ กับพี่เล่นนะฮะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะฮะ ซึ่งถ้าซื้อสองกล่องมันเนี่ย มันจะต่อกันแล้วแบบเป็นตัว ตรงนี้กับตรงนี้ต่อกันได้นะฮะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นมารอนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแฟนทอมนะฮะ เหมือนกันนะฮะ ถ้าซื้อสองกล่องมาก็ต่อตรงนี้เป็นตัวเต็มได้ นะข้างนี้ก็จะเป็น อ่า เนมานนะครับ อ่ะ ทีนี้ดูข้างในเลยนะฮะ ซึ่ง ถ้าจะเปิดนะฮะ ตั้งด้านนี้ออกมา นี่ แล้วตรงนี้มันจะมีตัวงัดอยู่นะฮะ มันจะงัดได้นะฮะ ก็งัดออกมา ซึ่งมันจะฝืดนิดหน่อยนะฮะ เพราะว่าป้องกันการหลุดนะฮะ แต่ในอนาคตเดี๋ยวมันก็จะหลวมเองแหละ นะ อ่ะ ซึ่งคุณภาพกล่องนะ ผมดูว่ามันก็ดีนะฮะ แค่มันจะ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ มันจะบางกว่าของพวกญี่ปุ่นนิดนึงนะครับ นะข้างในเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ กล่องเด็กที่ผมลองใส่แล้วเนี่ย ถ้าใส่เป็นกล่องของไทยเนี่ย ผมใส่ได้ประมาณสี่กล่องนะฮะ แล้วก็เหลือพื้นที่ไว้นิดนึง แต่ถ้าเป็นกล่องอื่นเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าบางกล่องมันก็ใหญ่ บางกล่องมันก็เล็กไง แต่ถ้าจะให้ใส่ได้พอดีทุกๆกล่องเนี่ย แล้วแบบพอดีไม่ขยับเนี่ย ผมว่า อาจจะต้องจัดระเบียบเองนะว่า จะต้องใส่กล่องอะไรบ้าง เพราะว่าตอนผมใส่เนี่ยเหลือพื้นที่ไว้นิดนึงแหละ ก็ขยับได้นะฮะ เวลาถือไปหรือไปไหนมาไหน มันก็อาจจะเขย่าได้นะครับ อ่ะ นี้เรามาลองดูกันก่อนนะ ข้างในมีอะไร ข้างในนะครับ ก็จะมีเด็กนะฮะ ซึ่งตรงเนี้ย ผมแกะออกมาแล้วไง มันก็เลยดูแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ของข้างในยังอยู่ครบนะ อ่ะ ได้เด็กหนึ่งเด็กนะครับ เฮ้ย งออีกหน่อยสิ แล้วก็ได้ sleeve นะครับ อ้าว อ่า sleeve นะฮะ ก็จะเป็นทั้งหมด ห้าสิบห้า ใบนะฮะ แล้วก็จากที่ผมดูเนี่ยฮะ ผมรู้สึกว่า sleeve ชุดนี้นะฮะ ชุดนี้เลยนะ พื้นหลังเนี่ยมันเป็นสีเทาเหมือนกับของแวนญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็จากที่ผมลองดูเนื้อมันเนี่ย เนื้อมันค่อนข้างจะดีกว่าชุดเก่าๆนะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันดีกว่าหรือเปล่า แต่ความรู้สึกส่วนตัวผมตอนที่จับเนี่ยรู้สึกว่า เนื้อมันค่อนข้างเหนียว เหนียวเพิ่มขึ้นนิดนึงนะฮะ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ แต่ว่าซองนี่คือถ้าเล่นใหม่ๆเนี่ยมันจะคมมากนะตรงมุมเนี่ย เพราะผมลองละ มันคมมากเลย ผมซื้อมาสองกล่อง อ่ะ ต่อมากล่อง โอ้ย อันนี้ออกก่อนก็ได้ มันจะมีตัวคั่นมาให้นะฮะสำหรับคนที่อ่าอยากจะเอาอันนี้ไว้ใส่แค่ แอล ดี อย่างเดียวเนี่ยก็เอาอันนี้คั่นไว้แล้วก็ใส่กล่องมาตรงนี้ได้นะครับ เปลืองพื้นที่นิดนึงแต่ไม่เป็นไรหรอก อ่ะออกไปก่อน อ่ะดู promo ก่อนแล้วกัน promo นะครับก็จะอยู่ในซอง อ่ะนี่ ได้ promo เป็น อ่า G Unit นะฮะหนึ่งใบ แล้วก็ได้เป็นเคาน์เตอร์นับพลังนะครับ สองใบนะฮะหน้าหนึ่งหนึ่งหมื่นกับอีกหน้าหนึ่งเป็นห้าพันนะครับ ก็สวยเลยแหละ แต่ว่า ถ้าเทียบกับของญี่ปุ่นเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้อะไรนะ แค่ลองเทียบให้ดูเผื่อหลายๆคนแบบว่า มันคุณภาพเป็นยังไงนะฮะ ก็คือถ้าคนที่เล่นญี่ปุ่นมาแล้วเรามาลองจับอันนี้เนี่ย คุณภาพก็ ไม่ค่อยได้ใกล้เคียงกันนะ เพราะว่าอันนั้นจะเป็นแบบกระดาษแข็งหน่อย แต่อันนี้ก็จะอ่อนกว่านิดนึงนะครับ แต่ถือว่าคุ้มค่านะครับ เพราะว่า มันก็ พอทนอยู่นะ ทนอยู่พอสมควร ใส่สลีปหน่อยก็เอาไปใช้ได้นะฮะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวขอเก็บตรงนี้ก่อน ปึ๊บ อ่ะทีนี้กล่อง อ่าตัวกล่อง นะครับ ก็จะเป็น เล่นกับ Butter Dark นะฮะข้างๆ อ่าก็จะคล้ายๆกันกับตัว ของอันนี้นะฮะแต่แค่อีกข้างหนึ่งมันไม่มี ไอ้พวกข้างหลังนี่มันไม่มีแค่นั้นเองนะฮะ อ่าทีนี้ตัวคุณภาพกล่องนะครับก็จะเหมือนกับกล่อง หนึ่งร้อยบาทนะฮะที่มันเพิ่มคุณภาพมานะฮะก็คือเพิ่มเพิ่มทั้งคุณภาพแล้วก็เพิ่มขนาดมานะฮะเพราะว่าจากกล่องเก่าๆเนี่ยมันจะค่อนข้างเหมือนกับเปราะบางนิดนึงนะฮะแต่อันนี้จะดูแข็งนะฮะ อ่ะโอเคไปเอาของมาแล้วนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวหลายๆคนจะหาว่าเอ้ยทำไมไม่แกะให้ดูจะรู้คุณภาพไหมโอเคงั้นก็แกะให้ดูเลยดีกว่านะฮะ เพื่อที่จะได้รู้กันนะครับอันนี้คือกล่องนะครับ กล่องแบบใหม่ อ่าแต่ไอ้กล่องแบบเก่าเนี่ยผมไม่มีนะครับไม่ได้ซื้อเลยดีกว่านะครับ ก็ อ่ะลองให้เทียบดูนะครับว่ากล่องใหม่กับกล่องเก่าเนี่ยเป็นยังไงอันนี้คือขนาดไซส์กล่องเก่าอันนี้คือขนาดไซส์ของกล่องใหม่นะฮะ อย่างนี้ดีกว่าดูเก่าใหม่ได้ง่ายกว่านะฮะ อ่าซึ่งก็จะเพิ่มพื้นที่มานะครับ อันนี้ผมขอเป็นพรีเซนเตอร์เฉยๆนะเพราะไอ้ ขนาดมันเท่ากันนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มความกว้างออกมานะครับแล้วก็ถ้าเทียบกันตรงนี้ ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับแต่เห็นได้ชัดว่า มันใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ อันนี้ผมใส่ของมาข้างในนะดูจากเนื้อเนี่ย ผมว่าของใหม่เนี่ยค่อนข้างจะดูดีกว่านะครับแต่อันนี้เนี่ยมันคงเทียบกันไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นของ อ่าของแจกในงานนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นของทางญี่ปุ่นด้วยนะฮะ แต่สำหรับคนที่ลองซื้อมาแล้วก็ลองเอาไปเทียบกับกล่องเก่าๆได้นะครับ แล้วก็ข้างในนี่ อันนี้ผมใส่ของมาแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ตัว deck ของอีกอันนึงที่ผมซื้อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น sleeve นะ ซึ่งจับดูก็ เนื้อคล้ายๆญี่ปุ่นเลยนะฮะ เนื้อเหมือนซองโคโนเจ็ตได้แหละ ผมลองเทียบกับซองโคโนเจ็ตอะเหมือนกันเป๊ะเลย นะฮะ แต่ตรงนี้ก็จะ ใครสลับไม่ค่อยเก่งเนี่ย จะโอ้เจ็บเลยแหละนะฮะ อ่า แล้วก็ อันนี้เนี่ยผมใส่ G Unit ไป ห้า ใบ แล้วก็เป็นเคาน์เตอร์นะฮะ ซึ่งพอลองใส่ดูในกล่องนะฮะ นี่ใส่ไปปุ๊บ เหลือพื้นที่ อ้าว นี่เหลือพื้นที่ตรงนี้เลยนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาทำมาเพื่อให้เราเนี่ยได้ใส่ซองคุมเข้าไปเพิ่มนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นกล่องเก่าเนี่ยใส่ deck หนึ่ง deck กับ G Zone ไปนะฮะ เราจะสามารถใส่ได้แค่นั้น ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอาไปใส่เป็นซองคุมเพิ่มเนี่ย มันจะใส่ไม่ได้นะฮะ เพราะว่ามันจะติดไง มันจะ มันจะใหญ่เลยแหละ มันจะอ้วนกว่านี้นะครับ ซึ่ง เป็นสิ่งที่กล่องเก่าเนี่ยทำไม่ได้นะฮะ นั่นคือการยัด G Zone กับยัดซองคุมเข้าไปนะครับ ดังนั้นเวลาถ้าเราจะใส่กับกล่องเก่าเนี่ยต้องเอาเป็น sleeve เพียวๆเท่านั้นนะฮะ ซองคุมใส่ไม่ได้ แต่อันนี้ ด้วยความที่ว่ามันแพงนะฮะ ถ้าซื้อยกชุดเนี่ยคือมันแพงเลยแหละ แปดร้อย เนี่ย เขาก็เลยทำให้มันเหมือนกับว่าใส่ซองคุมได้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ความคิดส่วนตัวผม แต่ผมคิดว่า กล่องใหม่มันดีนะฮะ มันดีตรงที่ว่ามันโอ้ยมันใส่ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ ผมก็โล่งใจนะฮะ ตอนแรกคิดว่ามันจะทำเป็นกล่องเล็กๆ เหมือนเดิมนะครับ แต่ก็อ่าดี นะฮะ แล้วก็พอมาลองเทียบใส่ดูนะครับ สมมุติผมจะลองเทียบใส่ให้ดูเลย อ่ะ สองกล่องนะ หยิบออกมา สามกล่องนะฮะ สาม ใส่ได้สามกล่องกับกล่องเล็กอีกอันนึงนะ คิดว่าน่าจะใส่ได้อีกอันนึง สมมุติลองดู อ่ะ เนี่ยได้พอดีนะครับ ประมาณนี้แหละ ที่จะใส่ได้ก็ประมาณสี่ สี่ถึงห้ากล่องนะ ถ้าเป็นกล่องเล็ก โอเคครับ ต่อไปเราจะมาดูของข้างในกันเลย อันนี้ผมได้ขออนุญาต อ่า คุณ เจ้าของนะฮะ แกะออกมาแล้วนะครับ เพื่อเช็คของให้เขานั่นแหละ จริงๆไม่ใช่อะไรหรอก อ่ะ ก็แกะแล้วก็ใส่ยากนะครับ อุ้ย อ่า โอเค ใส่ไว้ก่อน ถอดออกมาดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น deck full นะครับ ที่สามารถเอาไปเล่นได้เลยนะครับ มีการ์ดในนี้ทั้งหมด ห้าสิบสี่ ใบนะฮะ ก็เล่นได้เลยแหละ อยากก็เก่งด้วยนะฮะ แต่ แค่เราต้องหาจีนมาใส่เพิ่มนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยจะต้องใช้ตอนที่เป็นการ stride ครั้งที่สองนะครับ จะ stride ครั้งแรกก็ได้แหละ แต่ว่าถ้าจะให้เกิดเอฟเฟกต์จริงๆเนี่ยต้องให้ใช้ตอน stride สองนะครับ มาดูกันเลยนะฮะ อ่ะ มังกรทมิฬ Phantom Buster Diablo นะครับ แต่ทั้งหมดสี่ใบนะฮะเป็นฟอยล์หนึ่งใบนะครับชุดนี้จะมีฟอยล์อย่างละใบอยู่แล้วนะครับเอ้ยแบบละใบไม่ใช่อย่างละใบ นะฮะ จริงๆก็คล้ายๆกันแล้วมั้ง ต่อไปจอมเวททมิฬผู้ยิ่งใหญ่ อ่า แบทเฮิร์บคานะครับแบทแฮบคาอ่า โอ้ ใจไม่ค่อยออกนะสี่ใบนะฮะฟอยล์ใบหนึ่งแล้วก็ที่เหลือ normal สามใบนะครับแล้วก็บัตเตอร์ดาร์กเดียโบ นะ นะ อันนี้ผมคิดว่ามันเหลืองๆมันออกจะเหลืองๆไปยังไงก็ไม่รู้หรือว่ามันเป็นเพราะว่ามันทำฟอยล์แล้วมันเลยดูเหลืองๆกว่าปกติ ก็ไม่รู้นะครับลองซื้อมาดูก่อนได้นะหรือไปลองขอคนที่มีดูก่อนนะฮะเผื่อยังไม่ตัดสินใจซื้อนะครับนะ แยกนี้แล้วกัน อุ้ย ต่อไปนะครับอัศวินแห่งศึกเลือดโดลินนะครับก็จะเป็นโดลินนั่นแหละ นะสี่ใบนะครับฟอยล์ใบหนึ่ง สตรีแห่งราตรีมืดมาหานะครับ สี่ใบนะครับฟอยล์ใบหนึ่งเหมือนเดิม ผมว่าเนี่ยไว้นี่ยังได้อยู่อ่าไม่หลุดเฟรม แล้วก็โลโนกลีดแม็กลิวนะครับ สองใบฟอยล์ใบหนึ่งนะฮะ แล้วก็ดาร์คฮาร์ทัมเปเตอร์นะครับสามใบนะฮะเป็นฟอยล์หนึ่งใบ แล้วก็เป็นปาทมินชาลอนนะฮะเออไม่ใช่มาลอนเป็นชาลอนนะฮะ ทั้งหมดสี่ใบนะครับฟอยล์ใบหนึ่งแล้วตัวนี้ก็เก่งมากด้วยนะครับเอาไปเล่นกับ พวก ซับบัตเตอร์ได้นะครับ แล้วก็อัศวินแห่งศึกอันหนักหน่วงคอดัสนะครับก็จะเป็นคอดัสนั่นแหละนะฮะที่พัฒนาร่างขึ้นมานะครับ นะ สี่ใบนะฟอยล์ใบหนึ่งลืมบอก แล้วก็เป็น พี จี นะครับแม่แม่มดกะโหลกน้อยเนวานนะครับสี่ใบนะฮะ ฟอยล์ใบหนึ่ง แล้วก็อันนี้จะเป็นใบเดียวนะฮะแล้วก็เป็นฟอยล์ด้วยนะครับซึ่งใครที่ซื้อแยก ซื้อแยกเป็นแบบ deck ไม่ฟอยล์เนี่ยไอเนี้ยฟอยล์แน่ๆนะฮะ นั่นก็คือฟูบันเบฟนะครับ ใบเดียว แล้วก็ฟอยล์นะครับ แล้วก็เป็นคินะครับคิเป็นคิรีเวนเจอร์ด้วยนะรีเวนเจอร์อันเดดแองเจิลนะครับ สี่ใบฟอยล์หนึ่งใบนะฮะ อ่า แล้วก็ อัศวินผู้ก้าวกระโดด ลีกัน ลูมิน่านะครับสี่ใบฟอยล์หนึ่งใบนะครับ แล้วก็ แฟตบันนะครับ ฮิวสี่ใบฟอยล์หนึ่งใบแล้วก็เป็น เอ่อ ฮาวโอนะครับ ดอทิกเกอร์ยัดโซบวก สามพัน นะครับเป็นฟอยล์หนึ่งใบด้วยนะ ซึ่งสำหรับใครที่ซื้อ แอล ดี สี่ กล่องนะครับก็สามารถจัด deck ที่เรียกได้ว่าเป็นออฟอยยก deck ได้นะฮะเพราะว่า trigger ก็ยังให้มาฟอยล์นะครับทุกๆอย่างให้มาฟอยล์หมดเลยนะก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะดีเลยแหละ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปรีวิวธรรมดาธรรมดานั่นแหละฮะ ก็ยังไม่มีอะไรมากมายนะครับส่วน คนที่อยากได้นะครับก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านการ์ดทั่วไปนะครับแต่อันนี้เนี่ย รู้สึกว่า ข้อมูลจะบอกไว้นะครับว่า ชุดนี้น่าจะไม่มีขายในเซเว่นนะครับ ก็จะเป็น แอล ดี ธรรมดา ส่วนสำหรับคนที่ อ่า รอ แอล ดี ธรรมดาอยู่นะครับ ก็หาซื้อ เตรียมรอหาซื้อได้นะครับ เพราะว่า อ่าสำหรับ deck นี้เนี่ย เป็น deck เหมือนกับว่าเขาทำมา ให้ มันแถม option เสริมครับ คือของญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็น deck แบบนี้อย่างเดียวนะ ไม่มี deck แยกเป็นแบบ ที ดี ธรรมดานะ แต่คืออันนี้มันเป็น deck แอล ดี เนี่ยก็คือ Legend Deck ครับ เป็น deck เหมือนกับ deck ในตำนานก็คือเอาคนในตำนานเนี่ยกลับมาทำใหม่ ประมาณนี้นะฮะ ก็จะมี พวกของเก่าๆที่ดูทำให้เก่งขึ้นนะฮะ แล้วก็ทำ full option ออกมาเอาเรียกง่ายๆฮะทำมาขายของนะครับ ไม่มีอะไรมากฮะทำมาขายของนั่นแหละ นะครับ ก็อยากได้ก็ซื้อนะครับ หรือถ้าไม่อยากได้ยกเซตก็ซื้อแยกนะครับ บางทีตามร้านก็จะมีขายแยกนะเช่นกล่อง sleeve อะไรพวกนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ แล้วก็ฝากเพจด้วยนะครับ CardFight VGTH นะครับ ไปกดไลค์กันได้นะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่ ถ้ามีข้อมูลอะไรมานะฮะในที่เพจเนี่ยจะอัปเดตกันก่อนเลยนะครับ แล้วก็บางที list deck ที่ทำเป็นรูปอย่างนี้ก็จะลงที่นั่นนะ ก็ ตอนแรกบอกว่าเดี๋ยวจะปิดก็นานละ ก็ปิดเลยดีกว่านะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ